ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาดูผลผลิตทางการเกษตรของอ่าคุณเปิ้ลนะคะ ที่เราได้เคยสัมภาษณ์ไปยังคลิปหนึ่งแล้ว อันนี้คือหัวนะคะ หัวของหัวหอมนะคะ หัวใหญ่มากนะคะนะวันนี้ท่านเก็บผลผลิตแล้วนะคะ ที่อ่าได้ใช้วีแพลนต้าของเรานะคะ อันนี้นะคะอ่าเป็นหอมนะคะ เป็นหัวหอมที่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะท่านกำลังเก็บนะคะ เนี่ยลักษณะของหัวหอมนะคะ ใหญ่กลมนะคะ น้ำหนักโอเคนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวจะได้ขออนุญาตคุยกับท่านนะคะว่าอ่ามีความพึงพอใจในผลผลิตที่ใช้หรือเปล่านะคะโอเคค่ะ คุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะอ่าถือถือหน่อยสัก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 อ่า
นี่นะคะหอม
นะคะอ่าอ่า
หัวใหญ่มากเลยค่ะ
อ่า
เอ่อ คือพอใจใน ในผลิตภัณฑ์ วีแพลนต้า ค่ะ
ค่ะอ่ะ
สนใจ ใช้ได้นะคะ หัวใหญ่ค่ะ สวยค่ะ
ค่ะ น้ำหนักเป็นยังไงน้ำหนักจุกนี้ประมาณเท่าไหร่กี่กิโลคะนี่นะ
น้ำหนักโอเคเลยค่ะ อันนี้โลหนึ่งได้นะคะนี่
โอ นะคะนี่คือผลผลิตนะคะ
ละโลนะคะ
เราก็มีความภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากคุณเปิ้ลนะคะ บอกต่อๆนะคะ เพื่ออ่าการสร้างรายได้ให้กับอ่าเกษตรกรในชุมชนเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ยินดีกับผลผลิตนะคะ
ค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ได้กี่ตันเนาะรอบนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวได้เท่าไหร่แล้วก็จะมารายงานให้ท่านฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ